นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานให้สัมภาษณ์ถึงกรณีข้อเสนอของประกันสังคมก้าวหน้าเสนอให้ควบรวมสิทธิรักษาพยาบาลสามกองทุนเป็นสิทธิเดียวกันในการดูแลสุขภาพของประชาชนว่าได้ประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและได้กำหนดนัดวันประชุมหารือในวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้โดยมีนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานหารือร่วมสามฝ่ายประกอบด้วยกรมบัญชีกลางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.และสำนักงานประกันสังคมเพื่อหารือว่าจะร่วมกันในมิติใดได้บ้างในการดูแลรักษาพยาบาลแต่ละกลุ่มเป้าหมายจะมีส่วนร่วมและเดินหน้าทำงานไปด้วยกันได้อย่างไรโดยเฉพาะยกระดับบริการด้านสุขภาพเพื่อให้คนไทยเข้าถึงง่ายรวดเร็วและคนไทยต้องได้ประโยชน์สูงสุดส่วนกรณีคนต่างด้าวที่ได้สิทธิรักษาพยาบาลเหมือนคนไทยนั้นก็เพราะจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม เหมือนกันซึ่งปัจจุบันมีคนต่างด้าวเป็นผู้ประกันตนประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนคน
ในเรื่องของการควบรวมนะครับทางท่านนายกให้เลขาติดต่อผมมาว่าเราสามารถที่จะทำอะไรในเรื่องของประกันสังคมกับสปสช.ร่วมกันหรือบริหารจัดการไปในทิศทางเดียวกันได้หรือไม่ก็ในวันที่สิบสองนี้แหละครับท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีการคลังท่านพิชัยชุนหวชิระก็กรุณามาเป็นประธานในการหารือกันสามฝ่าย
พร้อมกันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานยังกล่าวถึงกรณีคณะกรรมการการแพทย์กองทุนประกันสังคมหรือบอร์ดแพทย์ประกันสังคมที่หมดวาระไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่าขณะนี้กำลังพิจารณารวมถึงสิทธิตัวแทนประกันสังคมก้าวหน้าสามตำแหน่งด้วยซึ่งขณะนี้ได้รับรายชื่อเข้ามาเป็นตัวแทนกรรมการเรียบร้อยแล้วส่วนสิทธิของแต่ละหน่วยงานที่จะส่งรายชื่อกรรมการเข้ามาต้องพิจารณาก่อนซึ่งการแต่งตั้งบอร์ดแพทย์ชุดใหม่นี้จะพยายามทำให้เสร็จสิ้นภายในเดือนมีนาคมนี้นิตยา คุณสิม รายงาน